สวัสดีนักเทรดและนักลงทุนที่รัก ชุมชนวิเคราะห์ติดต่อกับคุณ GURU.Markets มาเริ่มกันด้วยข้อมูลสรุปของบริษัท ต่อไปเราจะมาดูตัวบ่งชี้แต่ละตัวในรายละเอียดเพิ่มเติม หากคุณต้องการคุณสามารถหยุดวิดีโอได้ คุณสามารถศึกษาแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทที่เกี่ยวข้องได้อย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบตัวชี้วัดพื้นฐานปัจจุบันของบริษัท Alphatec Holdings Incorporated Ticker ATEC บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Alphatec Holdings Incorporated อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Specialized Medical Equipment มี สี่สิบสี่ บริษัทเข้าร่วมการเปรียบเทียบ ดูตารางการสั่งซื้อได้ที่ท้ายวิดีโอนี้ ผลลัพธ์โดยรวมของบริษัทที่ศึกษาคือ ลบเจ็ด คะแนนจาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ สามจุดหก คะแนน เมื่อมองดูโดยรวมแล้วจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม เราจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด จุด เทียบกับคะแนนติดลบ เจ็ด คะแนนสำหรับบริษัท Alphatec Holdings Incorporated การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Alphatec Holdings Incorporated และหุ้นหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้น Alphatec Holdings Incorporated แสดงให้เห็นถึงพลวัต หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาของหมวดย่อย ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Alphatec Holdings Incorporated คิดเป็นมูลค่า สองจุดสามห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามมูลค่าตลาดย่อย หกสิบสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งตลาดและมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Alphatec Holdings Incorporated ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดขององค์กร และมูลค่าทางบัญชีของหมวดหมู่ย่อย แย่ ลบ หนึ่ง คะแนน ภาระหนี้ของบริษัทมีจำนวน ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทุนของบริษัท ผลลัพธ์สำหรับระดับภาระหนี้ของบริษัท แย่มาก ลบ สอง คะแนน ยอดคงเหลือของราคาหุ้นของบริษัทต่อกำไรคือ ศูนย์ ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ แปดสิบหกจุดหนึ่ง การประเมินมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ต่ออัตรากำไรเมื่อเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย แย่มาก ลบ สอง คะแนน กำไร สิบสอง เดือนล่าสุดติดลบ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรในอนาคตที่คาดการไว้เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนราคาต่อยอดขายของบริษัทอยู่ที่ สามจุดสี่ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อย หก การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้านี้ไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดรายได้ที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่ ลบ หนึ่ง คะแนน อัตรากำไรจากการขายติดลบ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในหมวดหมู่ย่อย การประเมินความเหลื่อมล้ำเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์จุดห้าหกสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดร้อยละ สามสิบเอ็ด จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานของบริษัทเท่ากับ สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดพัน ดอลลาร์ และสำหรับหมวดย่อย สองพันหกสิบหกพัน เหรียญสหรัฐ การประเมินปริมาณเงินทุนต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานติดลบลบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย สองหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย สหกรณ์ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งยอดขายต่อพนักงานของบริษัทคือ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย สามแสนสี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์ คะแนนยอดขายต่อพนักงานเมื่อเทียบกับตัวเลขหมวดหมู่ย่อย ผ่านเกณฑ์ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นชอร์ตคิดเป็น สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัท Alphatec Holdings Incorporated ในขณะที่ในหมวดหมู่ย่อยระดับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายโดยฉันทามติสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเก้าหก ดอลลาร์ มาดูตารางการสั่งซื้อที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้กันดีกว่า ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากระบบข้อมูลและอ้างอิงในแต่ละฤดูกาล GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ตามการประเมินของบริษัท Alphatec Holdings Incorporated ระบบสารสนเทศและอ้างอิงเพื่อการประเมินราคาหุ้น GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดคำสั่งขายที่ราคา สิบห้าจุดแปดหก ดอลลาร์ต่อหุ้น คำสั่งซื้อเปิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีอันดับและการเคลื่อนไหวของราคาที่ค่อนข้างแย่ การประเมินของบริษัทได้ดำเนินการโดยใช้เกณฑ์การประเมิน ดัชนีอากิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ สิบจุดสี่เจ็ด จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss ในกรณีนี้คำสั่งจะถูกปิดโดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดการซื้อขายแลกเปลี่ยนในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันนี้ เครื่องหมายการค้า เค เอฟ อาร์ ซี จะเป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอของข้อตกลงหลักได้รับการเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว ในกรณีที่ปิดคำสั่งซื้อใดคำสั่งซื้อหนึ่ง คำสั่งซื้อพื้นฐาน หรือคำสั่งซื้อคงเหลือ ออเดอร์อื่นจะกำหนดราคาตามจริง ขอบคุณผู้ชมมากสำหรับการรับชมวิดีโอนี้ และสำหรับการใช้ระบบช่วยเหลือ GURU.Markets